ผู้สาวได้ผัวเฒ่า บุญลาวสร้างแต่เก่า ผู้บ่าวได้แม่ฮ้าง บุญสร้างแต่เก่าหลังพี่น้อง สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ นี่อ้ายเอสคำลอง พาพี่พาน้องมากินพะโล้หางงัวครับพี่น้องครับนี่พะโล้หางงัวนะครับเนาะผมอันนี้เป็นกกหางนะครับพี่น้องครับ ครับ ถอนกลางๆมากหน่อยนึงพี่น้องครับวันนี้กินอยู่ในบ้านพี่น้องเด้อถ้าบ่ได้มีเวลาออกไปข้างนอกครับ <laughs> ฝนช่องทำทาสิตกคือเก่าพี่น้องครับก็เลยบ่ได้ไปทางไหนครับทำทาคือเก่าแต่ว่าตกมากกับพอปอกแป๊กปอกแป๊กอีมาล็อกปอกแป๊กพี่น้องครับมันตกบ่แห้งแล้วเนาะอ่ะมาพี่น้องมามื้อนี้แกมกับผักกรอบนะครับเนาะโหระพาบักแตงกัวนะครับแล้วก็แจ่วพี่น้องแจ่วนี่นะครับนี่เป็นแจ่วไอ้พริกผงนะครับเด้อมันจะออกรสชาติจะออกแบบ เปรี้ยวหวานครับเปรี้ยวน้ำพี่น้องรสชาติออกเปรี้ยวเปรี้ยวน้ำนะครับเนาะอ่ะพี่น้องมาเบิ่งเป็นทรงไหนครับเฮ็ดตะเทียงเลยพี่น้องนะครับเฮ็ดตะเทียงเลยครับ <laughs> มันจะเปื่อยบ่พี่น้องครับซิมกกหางมันก่อนนี่อืมบ่เหนียวครับทานทำหัวแม่งตั้งของแล้วเจ้าเจ้าของข้าเจ้าอืมอยู่ใต้หน่อยครับ <laughs> ก็เป็นยังพี่น้องมือไข่มัดมือผมมินตั้มมาพี่น้องว่ากินเนื้ออะไรไม่ไหมครับกินได้ เปื่อยดีอยู่ครับ กินได้บ่พี่น้อง ถึงมีเสียงรถปืนป่านนะครับเนี่ย อยู่ในบ้านครับพี่น้อง หางวัวครับไปซื้อมาพร้อมขามันครับ ทั้งขายอะ ว่างเนี่ย สี่ขาหาหางพี่น้อง งัวทางโคราชครับ อืม อ๋อ เปื่อยอยู่ครับแล้วมัน กินยากนิดนึง หางไงพวก ลูกชายน้อยก็ให้ดีดีมันก็เป็นหยัง เป็นความเชื่อ หรือเป็นเรื่อง ตามโบราณเว้านะครับเนาะ คันเฮ็ดแนวจั่งซี้เพิ่นว่าเฮ็ดงัวเฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยัง ถ้ามีลูกน้อยมันสิเป็นเองครับพี่น้องครับ เพิ่นว่ามีแนวมาอยากนำ อืมมันมากวนลูกกวนหลานอยู่นี่ล่ะพี่น้อง อันนี้จักแม่นบ่แม่นแต่ว่าสังเกตเบิ่งหลายเทื่อแล้วครับผมมาอยู่นี่เป็นเกือบซุเทื่อเดะครับพี่น้องครับ อันนี้ผมก็เอาไปเลี้ยงแหน่แล้วแต่ว่าก็ยังให้อยู่จักสิเป็นจั่งใดพี่น้องครับ บ่เชื่อก็จัก มันเป็นตาเชื่อพี่น้องเนาะมันก็โอ๊ยจักผมสิว่าจั่งใดครับมันแนวเราเหลียวไปเห็นโตพี่น้อง มันก็เฮ็ดไปเพื่อความสบายใจเนี่ยมันบ่ทันเซาร้องครับเนี่ยไห้อยู่คือเก่า จะกินแล้วบ่พี่น้อง จะได้ไปเบิ่ง ซอยแม่เขาก่อนดู อืม โอ้ฮ้อนเด้อ ว่ามันสิเซาฮ้อนแล้ว <laughs> ยังฮ้อนลวกมือก่อน ใส่หัวเต้าออกจากไฟครับ อืม ทำไงพี่น้องครับ กกหางมันครับ ลวกปากครับ เฮ็ดใส่เครื่องพะโล้ แต่ว่าเที่ยงครับ แล้วปรุงลงหลายๆ เกือบมันบ่เปื่อย ก็พอดีครับพอดี พอดีหยำเนาะน้อง โอ้ คักอยู่ครับ อันนี้เหลือไป เครื่องเครื่องหาง เนาะ มาสิเฮ็ดต้มยำครับ ต้มยำหางวัวต้ม อืมแม่นครับพอลุงมาได้เฮ็ดให้กิน บ่หักพี่น้องบ่หัก มันต้มต้อยจัก สองชั่วโมงพี่น้อง สิเปื่อยเลยครับผมมาเนี่ย สิรุดออกมาจากกระดูกเลย กินง่ายนี่ครับ ต้นนี้ครับ พอดี ขอไปก่อนครับ ขับผักมาเลย มีอะไรพม่า หน้าทางบ้านมาเบิ่งครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เราเบิ่งเคยเบิ่งแต่ในอัน ตอนเป็นวิดีโอแล้วพี่น้อง <coughs> บ่เห็นตอนกินคักๆบ้าง กล้องก็บ่ดีนะครับ เป็นมือปึ๊บปั๊บปั๊บเนาะ ทั้งมือบ่เป็นนะ อืม หายครับพี่น้องหายครับ แปลกนะครับแปลกเนาะ เรื่องที่แปลกด้วยครับ อืม หายมาเท่าพี่น้อง เอา พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะลูกไส้ไห่แห้งครับเดี๋ยว ไปหาทางแก่กันเห็นแนวไหน พี่น้องเนาะ อ่า การถือถูกใจคลิปนี้ครับก็ฝากพี่ฝากน้อง ซอยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดซับกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กำลังนะครับ <coughs> อันนี้เป็น พะโล้หางวัวเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีเวลาว่างก็ไปลองซื้อไปเฮ็ดเบิ่งครับอันนี้ซื้อมาแบบเป็นบ่ทันเผานะครับหางวัวสดๆขางัวสดๆแล้วก็มา มาเผามาทุบน้องแอนฟิวครับอยู่ข้าง มากวนพอ
เอาจอบอยู่นี่
<laughs> เออมาเอาจกครับมาบอกจกจอบ มันหลายดูหลายพี่น้องอืมไงมาจะเป็นเท่าใดครับเอ้าพี่น้องครับลูกไห้คักแล้ว ไว้พอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม